พี่น้องหมู่เฮาตั้งหลาย ฮู้กอกษัตริย์ล้านนาในอดีต ที่ได้ชื่อว่าเป็นมหาราชผู้ยิ่งใหญ่แห่งลุ่มน้ำโขงนั่นคือขุนเจือง ขุนเจืองเป็นไผ ขุนเจืองเป็นโอรสของพ่อขุนจอมธรรม พ่อขุนจอมธรรมเป็นกษัตริย์ผู้สร้างเมืองภูกามยาวหรือเมืองพะเยา ต่อมาขุนเจืองได้ขึ้นครองบัลลังก์เมืองโยนกนาคพันเชียงแสน ทรงพระนามว่าพญาเจืองธรรมิกราช พญาเจืองธรรมิกราชเป็นนักรบที่เก่งกล้าสามารถยิ่งใหญ่และเกรียงไกรมาก พระองค์ได้ขยายอาณาเขตไปถึงเมืองพุกามพม่า เมืองเชียงทองบเดียวเปลี่ยนชื่อเป็นฮ้องหลวงพระบางในลาว เมืองแกวเวียดนาม เมืองชิงตุงเชียงรุ้ง12ปันนา ขณะนั้น พี่น้องไตหรือแตกสะนะโมหนีภัยมองโกลมาอยู่กระจัดกระจายอยู่บนสองฝั่งแม่น้ำโขง พญาเจืองนี่แหละเป็นผู้รวบรวมอมดาคนไตลื้อกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยบนสองฝั่งแม่น้ำโขงเข้ามาเป็นปึกแผ่นเดียวกัน คนไตลื้อก็อัญเชิญพระองค์ท่านขึ้นเป็นปฐมบรมกษัตริย์ของพี่น้องชาวไตลื้อสถาปนาเป็นเจ้าหอคำเชียงรุ้งที่หนึ่ง บัลลังก์ของเจ้าหอคำเชียงรุ้งที่หนึ่งสืบทอดมาเพียงราชวงศ์เดียวนับยาวนานนับพันปี จวบจนถึงสมัยของเจ้าหม่อมคำลือกษัตริย์ แห่งพระราชวังเวียงผาคลางเมืองเชียงรุ้งองค์ที่ 43 ประเทศจีนก็มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองมีการปฏิวัติวัฒนธรรมเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ ข้าราชบริพารพระสงฆ์องค์เจ้าถูกเกณฑ์ไปทำนา ศาสนาถูกปิดกัน ระบบกษัตริย์เป็นสิ่งที่ต้องห้ามของพี่น้องชาวไตลือ12ปันนา บัดเดี๋ยวนี้เจ้าหม่อมคำลือพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ในวัยเกือบ90ขวบปี พระองค์พำนักอยู่ที่เมืองคุนหมิง เฮาจะย้อนปิกมาอย่างอาณาจักรล้านนาของเฮาในอดีต สมัยตะกอนเมืองล้านนาของเฮานี่นะเป็นฮ้องว่าเมืองโยนกนาคพันเชียงแสน เรื่องลือทั่วแดนสมัยพญามังราย ทรงสร้างเมืองเจียงใหม่กู้เมืองพะเยากับสุโขทัยป่ากดสามสหายพญามังรายพญางำเมืองพ่อขุนรามกำแหง พญามังรายยิ่งใหญ่ยศฟ้ามีราชมารดาเป็นคนไตลื้อเชียงรุ้งเน้อนาย ก็คนล้านนาคนลือจึงเป็นอย่างดุจญาติมิตรสหายเจ้นตั้งแต่สมัยพญาเจืองแล้วก็พญามังรายกับเมือง12ปันนา แต่ก่อนคนล้านนานี่นะเป็นฮ้องว่าไตยวน ไทยยวนก็ฮ้องสืบต่อกันมาจวบจนถึงคลาคราวเสื่อมสิ้นเมืองวรรณกรรมลือเรื่องลิลิตยวนพ่าย มาเซิร์กกะล่อมก็มาฮบการต้องเป็นเฉลยสมสารไปอยู่เมืองสยามและเมืองหงสา คนล้านนาตอนนั้นที่เหลือก็ป้ากันกลัวพม่าหนีไปอยู่ตามป่าตามเขาตามหัวให้ปลายนา คนจีนก็เลยฮ้องคนล้านนาสมัยนั้นว่าห้วนหนังอันหมายถึงคนป่ามาเจ็บใจเนาะพี่น้องล้านนาข้าศึกพม่าบีทาเมืองล้านนาของเราก็ถึงคลาล่มสลาย ฝนยังอีบีบินเด่นลมไปมา หุงปาดเมียงฟ้าตองตาแยงงามเครือเขียวใบไม้ป่านปีกแมงคำโมดตุกเสียงก่ำเลิกเบิกฟ้าใส เจ้ากาวีละเจ้าครองนครพิงเจียงไม้ เมืองน่านด่านไหนเจ้าสุริยพงศ์ผลิตเดชก็เป็นสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ประเทศคือช่วยกันบูรณะขอบเขตฟื้นม่านทับไล่คาศึกพม่าออกไป ก็เมืองล้านนาตอนนั้นมันเป็นเมืองฮ้างป่าจ้างดงเสือหรอกคือช่วยกันกอบเพื่อสร้างบ้านแปลงเมืองคือเก็บพักใส่สร้างคือเก็บคาใส่เมืองคือมันกลางกรุงหุ่งเฮืองเจนเมืองสมัยพญามังรายเนอะก็คนล้านนาที่หนีไปอยู่ตามป่าตามเขานั่นนะสู่เขาขจายมาอยู่โวยโวยมาอยู่ในเวียงมาอยู่ในเมืองมากันฮือมดฮือเสียงต่อแต่นี้ไปเขาจะบอกฮ้องตัวเก่าว่าไตยวน ไทยยวนหรือว่ากันลอมนะเขาบอกเอาแล้วนะในเมื่อเขาปากันมาอยู่ในเมืองแล้วเราก็จะเรียกตัวเองเสียใหม่ว่าพวกเราเนี่ยคือคนเมืองซึ่งฟังดูแล้วเป็นผู้ที่ศิวิไลเป็นผู้ที่เจริญมากกว่าบัดนั้นเป็นต้นมาคนล้านนาก็ฮ้องตัวเก่าว่าเป็นคนเมียงมันจนแผ่วบเดียวนี้